เพิ่งกลับมาจากออฟฟิศเมื่อกี้ แกบอกเพื่อนนี่ยัง
ออกมานอนด้วย อยากนอนด้วย อยาก แต่ไม่นอนนะ ขอผ้าห่มนะผ้าห่มมีนกผ้าห่มดิผ้าห่มผมจะไปผ้าห่ม อยากได้ผ้าห่มปะ เอาผ้าห่มไม่นะ ประมาณเนี้ยแล้วก็นอน ไป ไปผ้าห่มมันเป็นอะไรไม่รู้ผีเข้าหรือเปล่า
แกเปิ้ลมันแกเปิ้ลบอกอย่างนี้
ไป นอนด้วย เอาผ้าห่มไม่หน่อย อยากได้ผ้าห่มนี่ดิผ้าห่มผ้าห่มทำไมเขาไม่ให้อยู่
แล้วทีนี้มันหนาวมากแล้วเต็นท์ปลายมันทีแรกอ่ะก็จะได้นอนด้วยกันแล้วทีนี้ก็เลยก็เลยแยก แยกให้ปลายไปอยู่เออก็เลยแยกซื้อเพิ่มให้ปลายอีกเต็นท์หนึ่งคนเดียวพวกเราก็อยู่ด้วยกัน แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ อ่า แล้วทีนี้ผมก็เลยเออช่วงเข้านอนมันก็เลยหนาว แล้วหนาวทีนี้ปลายก็บอกว่าใครที่ไม่มีผ้าห่มไม่พอ อ่าใครที่มีผ้าห่มไม่พอด้วยบอก อ่าผมมีผ้าห่มไม่พอ ผมหนาวมากรู้ไหมเนี่ยผมหนาวจริงๆผมบอกอย่างนี้เขาบอกว่ามีผ้าห่มไม่พอจริงๆเหรอหรือว่าโกหกแต่ว่าผ้าห่มไม่พอจริงๆตอนนี้หนาวมากเออ
ไป ไป ก็สติตาย มันก็ประชดประชันชีวิตมันไป ก็สันติ เอ่อจินอนนอกเต้นให้หมอกลงเป็นใคร แล้วก็จะช็อกหัวใจไว้ กับพี่ไผ่บอกน้อง
<laughs> บักคำเหลี่ยม ก็นั่นแหละแล้วผมก็เลยบอกคุณผมเลยผมก็เลยจมไปว่าถ้าผมตายขึ้นมาคุณทำไงผมหนาวตายคนเดียว
ผมบอกว่า เมื่อคืนคุณพูดเยอะที่สุดในวง ไม่มี
ด้วยความด้วยความที่ว่าทำไมปายไม่เอามาให้ผมคือผมรู้สึกว่าผมผมกลัวผมตายไงถ้าผมตายแล้วคุณจะรับผิดชอบผมไหมถ้าผมตาย
เนี่ย
คุณต้อง
คุณตัดพ้อชีวิตแบบนี้แหละ ผมหนาวตายแล้วผมรู้รู้ที่ตายทำไงว่าโอ้ตายแล้วนอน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 
ผมหนาวผม